รถสูงแบบนี้ไปได้รถทีทมงานรถพอชิฮอมแล้วก็ FM มีที่ไทยบ้านชาะสี้าคันนี้ก็รถคันเบานุ่พาละเอาสบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องทั้งหลายอย่ายยก่อแม่เดทุกคน สวัสดีครับผมวันนี้ครับทีมงานเราจะพาทุกทุกท่กานจะไปเยี่ยมชมที่ด้านลาวเวียดนามนะครับผมเส้นทางตรงนี้จะเข้าสู่ชายแดนลาวเวียดนามเดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะครับเนี่ยใน่างเดินทางเนี่ยมันมีรถติดเยอะมากตั้งแต่เมืองสมยุย จนสดอทอดแสแดดลาวเวียดนามเลยครับผมก็ไม่ทราบว่าข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะดูนะครับแต่ประชงประไมยของเราก็คือ,อะจะพาทุกทุกท่านจะไปดูแสงแดนลาวเวียดนามนะครับผมเโอ้โห,หเยอะจังนะไปไหไปกันเลยครับ อ,อย่างนั้นอเองน่านนจะได้2กิโลนะสหลัก,กวัน จะทาหัวปูทุก่น เรามกเยไปเอนนได้ดเี่ยเยะพาทุกคนไปถึงแสดงเราด้นมันจะเกิดความเสียงสูงได้ก็อาจะ สวัสดีสาบีน e. kind of <Vou> ้มาได้สบดีจ่าทิ้งเจ้าเจ้าเหรอจะนทางลูกล้งนะโอ้โหหลดทันเนี่ยมันไไม่ได้จะตกเลเนาะไม่ใช่ไม่ใช่เฮล ท่งเที่เ,เห็นรถมันติดเนาะเออติดเป็นแถวเกือบสองลักนะก็ะคืออยู่ข้างหน้าเนี่นะมันมีรถที่แบบเสียหลักแลวก็มันตกตกแขนถ่างเลยเดี๋ยวเราจะกลับไปดูอีกรอบนะไปทุกคนพาคนไปดูอีกรอบเขากำลังจะดึงนะกำลังจะสวยกันนี่จะเป็นรถที่คนทรง อ่าเขาเขาทรงอนะคุนแหละเมืองสแดนะะแลาวเวียดนามจะมีของที่ห <zug> น <c uk barber> ักๆที่เขาบรรทุกเบงถนนหนทางน่าจะเที่ยวสลอดนะโอ้รถเขีนี้ก็ติดไปเลยเนาะรถเวียดนามแต่รถเวียดได้ทุกคนไาแดนลาวเวียดนามมันบริเวปิดได้ ขาจะทูปิดกัะปิดอ่าเนี่ยรถยาวๆรถพวงนี่เป็นรถด,ดามโอ้โห,โหโตกใจตกใจวับเลย่ลอนคนเสียไฟเสียหลักเหมือนนี่ะนะเออเสียรักเหมือน ุ <c oughs> ยดยจนเกือบเกือบไปหอดเมืองมันนะ <c oughs> <c oughs> ตามเบิงงนี่น่าจะรถรถคันนี้จะเป็นตัวดึงสวยรถที่ว่ามันความทางเนาะทางทางไนนาง,งไหนะเออรถตัวนี้แหละมันสีดึงสวยกันเนาะเสียหลักแล้วทุกคนอ ลงเหวเลยมันขับรถตัวนี้มันมีความเสียงสูงคนดีๆเขาอาบริเป็นอะไรมากนะเขาบราีอันตรายทั้งชีวิตเขามีแต่แบบมันความทางซื่อบางคันนี้มันปีนปีนไปเลยนะเนาะเออต้องระมัดระวังนี้คุณเป็นสเฟอร์รถ เอารถคันนี้ดึงช่วยเน่้เะไแกวไดโน้โนน้แ้วเม็นขาืแต่ว่าอกไงน้องาวเปนหนาน้องทาาน้ายากชอแงเ่นเลิขแบงค์ทุกท่านเขาซอยกันดีนะ Này, <laughs> oh. Oh. Nốt nhằng... à. bạn này này cũng Việt đấy. Biết nói 1, biết nói 1. Oh. Vào đâm lăng, cứ đi chưa, lao chưa. À? chưa? Ngày, ngày hôm qua. Muộn giờ, 1 tiếng. 1 1 0ึมงจากน้อยจิแล้วด้วยอย่างก่อนเร้อะเพื่อนนี่อเนะท่านมีนุสกีเราต้องระมัดระวังในการอยู่ทุกคนเดี๋ยวเราจะเกิดอุบัติเหตุได้มูนนกประมาณร้อยใ0ร้อยก็ขับ แน่นอนดีบรีฮอตหลุดสองร้อยไปแล้วหลุดใหญ่หลุดใหญ่ฉันจอดไม่ได้รถสูงต้นมีแต่มอเตอร์ไซค์ได้เท่านั้นตะแพงนะขอดเวียดนามลาวลาวเวียดนามไปไม่ได้แม่อันนี้เป็นรถน่าจะเสียงขนส่งสินชาอย่างนี้นะนะมิตยาคือรถของลาวเขากะอนุสิทธิ์พุ่งอรุณประมาณนี้ครับโอ้ไปเลย อยู่รละมัดระวังไลยหน,นักอเลีถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมานี่เราจะเกิดอุบัติเหตุตายแต่ว่าเจ้าขอ,องเขาเข้าไปไหนนะ บรรยากาศกําลังพอดีทุกคนกําลังหอนๆแน่จักหน่อยโอ้หลุดจักรเสไมดเสไมที่ดีเดือดโอ้พวกรถจักรหลยนต์มีไปเลยเออหลุดยนต์ไปไม่ได้หลจักรนี่รอนได้อกระบะมันจะรอดไปเลยได้นะได้ได้กระบะได้ ปลุกรถจักรให้มันได้โอเคสบายเนาะดโ,ดดโอ้อยยาวไปเลยเนาะเกือบจะถึงเมืองเนาะอโอ้หอดขัวเสปนพู้นหอดขัวเสปนก็มาหอดนี้ก็ซ้ำลักเลยวะาโอ้สามกิโลทุกคนออกมาแทกทางตรนี้หอดขัวเสปนพู้เหว่สบายดีจะมาจะให้เจ้า<อ>นะ ออันนี้คือทีมงานเราสบายดีโอ,อ,อ้ไหนนเพิน่นไปชงคาเฟ่เขาเพราะว่าเขาสั่งคาเฟ่เนาะสั่งอาหารการกินแน่นอนเมื่อรดติดในนี้บางคนก็นสีบบมีเสบียงอาหารอ่เพียงพอในรถตัวเองนะก็สีต้องได้ยังก็ต้องได้ สร้างให้เขามาสูงอหารเออแต่บางคนที่เขามีแล้วเอาพิทีเรียบร้อยเขาก็สิโอเคนะเขาก็สิงัดออกเลยน่าจะเพย์บอกอย่างสักอย่างนไหมวะ khó hết ở đây chừng đừng ra có toàn đừng nữa. งานพวกเขาก็นจะนนเดินทางมาหอดจอดถึงบนหลักไม้สเสดนลาวเวียดนามนะครับนี่รถสูงแบบนี้ไปได้รถทีทมางานรถพอชิฮอมแล้วก็ FM มีที่ไทยบ้างเนาะชีขาวคันนี้ก็รถคันเบาโนทพาเลาะครับนี่คือหลักไม้ món khế lạc mai tất cả à, anh ấy men nhảy men nhảy quá rồi thùng nè oh súp cốc khắc thế không không một, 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 một cái là không được đi rồi con hì hì đi lịch đi ยูนิคคงเจอได้ทั้งที่จะมาเล่นอยู่กับเด็กห้องน้ำย้อยห้องน้อยนี่โอ้อันนี้จะเป็นไม้อันนั้นไดต้นคริสต์มาสป่ประมาณนี้แม่เนี่ทุกคนเออเป็นต้นคริสต์มาสงามเลยเพิ่นอ่าปลูกไว้ที่นี่บอนลากไม้ อื่เป็นหลักไทยแดงเข้าสู่ลาวเวียดนามทั้งนี้ก็จะเป็นเวียดนามแล้วได้เออหลักไม้อ๋อเวียดนามโอ้อานภาษาเวียดใต้หนึ่งได้อยู่บนหลักไม้ นี่แหละถ้าผู้ใดไปหอดจอดถึงผู้ใดมากเมืองสมุยผู้ใดมาเลิงมาเที่ยวอย่ลืมมาให้ได้ที่หลักไม้แสดนลาวเวียดนามนะครับผมนะนี่ปีสองพันเก่ครับผมที่เขาเขียนไว้ตรงนี้เวียดนามใช่ไหมผมอ่านไม่ได้ <c oughs> 635 ปี2000เกาโอ้ทางนี้ก็จะเป็นเล่าเล่าเฮาเข้าพบกในเ่ล่า,า,า,ววลาโอ้เล่า635ปี2000เกเหมือนเดิมน้องๆนี่กาั็มาหอดเนาะเธอว่าบรรยากาศกับพอใช้ได้ละงามเลยทุกคนโอ้โหคักคักคักสุดยอด ทางนี้ก็มีแต่ประเทศเวียดแดนดินแดนเวียดขามนี่ก็ดินแดนลาวออนี่แหละเสแดนลาวเวียดนามเขาบอไดปิดได้เปิดตลอดถ้ามีเอกสารอีหยังต่างๆพวกเราจะขามได้เดียวเธอหนาวครับผมฝากิดตามซอ,องของพวกเรานะ ผมว่าจะไปให้ได้ประเทศเวียดไปถ่า,ายวิถีชีวิตาซนบทซอชอเวียดนามให้ทุกคนได้รับชมมาเบึงเพราะว่าอยู่ประเทศเวียดนามมันจะมีชนเผ่าปะโกชนเผ่ากระโดนะครับผมชนเผ่ากระในเหมือนอยู่ที่ประเทศลาวเดียวเราจะหาคามประเทศเวียดแล้วเราจะถ่ายทำแต่ก็ถ่ายดูวิถีชีวิตชาวบ้านเขตซอชอเวียดนามนะครับผม,ามฝากติดตาม อ่าสองของเรานะครับผมโอเค,ครับขอบคุณมากครับผม